คิดว่าไม่ต้องสัมภาษณ์นะอ่ะโอเค ครับ อ่า
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์นะคะ
อืม
ชาวไทย
อ่า
ชาวไทยใหญ่ค่ะมาจากประเทศพม่านะคะ
อืม
น้องพิมพ์ที่มา ประทับใจสินค้าที่นี่ก็คือน้องพิมพ์ เมื่อก่อนน้องพิมพ์จะเป็น เหน็บชาค่ะ
เหน็บชา โอเค
ค่ะ
อืมมีแผลไง
เพราะว่าหมอที่กรุงเทพเนี้ยน้องพิมพ์ไปรักษาน้องพิมพ์ก็ ที่โรงพยาบาลสินแพทย์เขาก็ ตรวจ สุขภาพหมดเลยนะน้องพิมพ์ไม่เป็นอะไรเลยเขาหาไม่เจอแต่มือน้องพิมพ์จับขวดน้ำก็ไม่ได้จับแก้วน้ำก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ทานข้าวเองก็ไม่ได้เลยนะคะ
อืมอืม
หมอก็บอกว่าน้องพิมพ์จะเป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราวเลย
อืม
ก็ไล่รีบ กลับไปเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่มีพี่สาวแท้ๆถ้าน้องพิมพ์อยู่ที่นี่ถ้าเป็นอัมพฤกษ์เพราะว่าน้องพิมพ์ไม่มีญาติพี่น้องก็เลยไปที่นู่นแล้วก็มีโอกาสไปเจอ
อืม อืม
โค้ชเอเอนี่ค่ะแนะนำให้ทานงาลำค่ะ
อ่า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  อืม
น้องพิมพ์ก็ทานไป เช้า5เม็ดเย็น5เม็ด
อืม
เที่ยง5เม็ดวันละ15เม็ด
อืม
แล้วก็ทาน BERRY S อีกทำให้
เบอร์รี่ทานวันละกี่ซอง
6ซองค่ะ
อ่า
แล้วก็ ทานดีท็อกอีกค่ะ
อ่า
วันแรกทานแค่ซองเดียวแล้วมาหันเหมือนแบบหน้าท้องไม่มีเนาะแต่ถ้าทาน2 ซองยิ่งจะไม่มีเนี่ย
เออ เออ
น้องพิมก็ทานอีกวันละ2ซองดีท็อกค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ทำให้ดีขึ้นแล้วแล้วก็น้ำหนักก็ลดลงปกติน้ำหนักน้องพิมจะมี78ค่ะ
อืม แปด
แล้วก็เครียดแล้วก็หน้าก็ลำนะคะ
อืมอืม
แต่ตอนนี้น้ำหนักวันนี้ชั่งดูเหลือ65ค่ะ
โอ้โห เออ
ค่ะแล้วที่น้องพิมพ์ก็ ดูแลตัวเองแล้วก็ประทับใจแล้วก็ ส่งไปให้คุณแม่ทานเพราะแม่จะเป็นอันเนี้ยความดันตลอดเลยค่ะ
อ่า
เพราะพ่อน้องพิมพ์เพิ่งเป็นโรคไตแล้วก็เสียไป
อืม
ตอนที่น้องพิมพ์เอาพามารักษาที่เชียงรายอ่ะ
อืม
ต้องอยู่ในห้อง ICU คืนละ 40,000 บาทก็อยู่ประมาณ7คืนแต่ก็รักษาพ่อไม่ได้พ่อก็เสียไปหนูก็กลัวแม่เป็นโรค
อืม
กลัวแม่เป็นโรคไตอีกก็เลยรีบส่งไปให้ค่ะ
เออ อืม
ตอนนี้แม่ก็ไม่ต้องกินยาหมอ
โอ้
กินงาลำอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห
แล้วลูกสาวน้องพิมพ์
อ่า
ใส่แว่นตามาประมาณ4ปีแล้วไปเรียนที่อื่นค่ะ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าโรคโควิดไม่มีแล้วถ้าแม่กลับมาจะให้ตัดแว่น
อืม
แต่ตอนนี้ทานงาลำแล้วไม่ได้ตัดแว่นนะคะไม่ต้องใส่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เคสที่ชลบุรีเพิ่มค่ะ
ครับ
วันที่1 ธันวาเนี้ยเพราะวันที่29น้องพิมพ์มาที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
เพื่อนวันที่1บอกว่าจะได้ผ่า ริสลมค่ะ
ริดสีดวง
ค่ะ วันที่1จะได้ผ่าตัดแต่น้องพิมพ์ก็บอกเขาว่าน้องถ้าพี่พิมพ์มีสินค้าตัวหนึ่งทำให้หนูไม่ต้องผ่าตัดหนูเอาไหมเขาก็หมอเอาเท่าไหร่หรอน้องพิมพ์ก็หมอ25,000
25,000
ค่ะเขาบอกว่า
เออ
ผมเพิ่งมี6,000ถ้าสิ้นเดือนผมค่อยโอนให้พิมพ์อีก19,000เลยไหมคะเขาก็โอนมา6,000หนูก็เอาไปแค่เฉพาะ6,000
เออเออ
ไปให้เขาทานค่ะ
อืม
ตอนนี้ เมื่อวานเขาบอกว่า ถ่าย3 วันแล้วไม่มีเลือดแล้วค่ะ
อืม
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้น้องพิมเข้ามาทำที่บริษัทเราตั้งแต่วันที่29พฤศจิกา นะ
ค่ะ
แล้วไปถึงจนถึงเมื่อวานเนี้ยคอมมิชชั่นรวมๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
15,321 บาทค่ะ
นี่
เป็น star แล้ว
เป็น star แล้ว
ค่ะ แล้ว ตอนแรกวันนี้ที่พม่าจะโอนตามมาอีก10,000
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาจะซื้อของแต่ไฟหลับเดี๋ยวประมาณ4
อ่า ไปครับ
โมงค่อยโอนมา ข้างหนึ่งมี20,000กว่าแล้วคะแนนอีกข้างหนึ่งมี8,000กว่าแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเย็นนี้เขาโอนมาพรุ่งนี้หนูก็จะเป็น supervisor แล้วค่ะ
นี่ โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม